สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
โอ้ย เย็นเจี๊ยบ เอ้า เชโป ไอแซนนะ
ไอแซมมันออกไปทำอะไรตั้งแต่บ่ายแล้ววะ ไม่รู้ออกไปทำเชี่ยอะไร
โอ้ยเชื่อโคตรเหนื่อยเลยเว้ย
เออ หนังสนุกป่ะ
หนุกเชี่ยอะไรอะมึงมึงไม่ได้ดูเนี่ย
เอ้า ทำไมอ่ะ
เรื่องแม่งยาวว่ะไปเล่าให้ฟัง อาบน้ำอยู่
เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหเชี่ยโดนอะไรวะ
แมวข่วนมั้งเชี่ย
สาวข่วนเปล่า
เออเรื่องกู
น่า ไม่ธรรมดา
โอ้โห เชี่ย อาบน้ำ ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
เรื่องมันยาว
เฮ้ยกูโดนแล้ว
โดนแล้ว
อันนี้มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไฟดูดเหรอไฟดูดเหรอ
เออไฟดูดไฟดูดแล้วไงต่อ
ตาย
เออตายถูกต้อง
เฮ้ย
อ่าพี่ยักษ์สวัสดีครับ
มึงมาได้ไงอะ
กูชวนน้องเข้ามาเองอ่ะ ก็มึงเอารูเมทเข้าไปตั้งแต่เช้าอ่ะ กูกลัวแซนเหงาเลยชวนมาด้วย
กูแค่ถามไม่ได้ว่าเลย
ว่าแต่มึงอะ ก่อเรื่องที่ไหนมาครับ
ใครคาบข่าวบอกมึงอะฮะ
แม่มึงโทรมาบอกกูครับไม่ได้มีใครคาบมา
แม่กู
เออดิ เขาโทรมาบอกให้กูฝากดูแลมึงด้วยอะแล้วก็ให้ฝากเตือนเรื่องขับรถด้วย
เฮ้ยสันดานเดิมแก้ไม่หายนะมึงอ่ะขับรถระวังหน่อยดิวะ
รอบเนี้ยมึงทำน้องเจ็บตัวด้วยนะเว้ย
อ๋อแผลที่อาร์มลง story ใช่ไหมครับ
story อะไร
นะ ไอ้อาร์ม มีคนโทรมา
เออมึงกดวางสายไปเลยกว่าน้ำอยู่
อุ้ยเฮีย ไอ้อาร์ม
อะไร
พี่อาร์คโทรมา
เชี่ย ยังไม่ได้ทำเรื่องนึง ไหนวะ
นี่ไง
โอ้ยเฮีย แล้วมึงจะแก้ผ้ามาทำเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหแล้วมึงจะเขินเหี้ยอะไรวะมึงก็เห็นกูมาตั้งแต่อนุบาลปะวะ
โอ้โหตอนนั้นมันตอนเด็กไหมแต่ตอนนี้มึงโตแล้วตอนนี้มึงไม่อายแต่กูจะอ้วก
น่ารักเหมือนเดิมอะ
โอ้โหเล็กเหมือนเดิมมาดิ
มึงใหญ่มากกว่ากูมาก
โอ้โหตาแทบบอด
โลโลพี่
มึงไม่แก้ผ้าลงไอจีไปเลยอะ
พี่โมโหอะไรเนี่ย
แม่งแค่ลุงรหัสห่วงอย่างกับ
ไปซะ
โหล โหลโหลพี่อยู่ปะเนี่ย
มึงถอดเสื้อถ่ายรูปทำไมอะ
เห็นแค่ไหล่เองพี่ ไม่ถอดเสื้อซะหน่อย
ดูก็รู้ว่ามึงถอดอะ
แล้วถอดไม่ถอดแล้วมันทำไมอ่ะ ห่วงเหรอ
หลงตัวเองนะมึงอะมึงลบเลยนะ
เออได้แค่ลบ story ก็พอใจใช่ปะ
เออ ไว้มึงมีซิกแพคเท่าครึ่งหนึ่งของกูเมื่อไหร่อะแล้วมึงค่อยโชว์นะ ลงพุงแบบนี้อายคนอื่นเขา
ใช่ เอางี้ใช่ปะ
ได้ มึงจะแบบนี้ใช่ไหม
สบายเว้ยเออ <laughs>
มึงเห็นเมนพี่อาร์คยัง
ไงวะ โกรธกูจัดเลยดิ สะใจเว้ยโดนกูบ้าง
มึงดูก่อน อะไรวะ
อย่าลืมทายาล่ะ
กวนตีนกูแน่ๆกวนตีนกูแน่ๆ
เชี่ย
เฮ้ย แม่งกวนตีนกูนี่หว่า
เอ่ออันนี้คือท่าสะใจของมึงหรือเปล่า
เงียบดิโป้กูจะนอน
โหพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยเพื่อนกูจะนอนซะละ
กูว่าแล้ว โหลพี่ โทรมาทำไมเนี่ย
ก็มึงไม่ตอบอ่ะ ทายายัง
เออ ทาแล้วเว้ย
อืมแค่นี้
กูแพ้กูแพ้
เฮ้ย มึงคุยกับใครอ่ะ
เสือก
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงข้าวด้วย อิ่มแปร่เลย
แล้วร้านนี้ถูกปากปะ
ถูกปากมากเลยครับ อร่อยมาก สมกับเป็นร้านลับอย่างที่พี่บอกเลย
งั้น เดี๋ยวไว้พี่พาไปกินบ่อยๆนะ พี่ไปก่อนนะ
เอ่อขับรถดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน
กลับดีๆนะ ถึงแล้วบอกนะ บ๊ายบาย เอ้าเงียบเชียว อะไรวะสองทุ่มมึงหลับกันละ
กูยังแต่เพื่อนมึงอะหลับฝันหวานเลย
อะไรวะแผลแค่เนี้ย นอนจมเตียงเลยกระจอกว่ะ
แผลตัวอาจจะยังไม่หายแต่แผลใจสมานกริบ
นี่แสดงว่ามึงหลับหลบหน้ากูเหรอตื่นเว้ยตื่นในกระจอก
มาจะหลับจริงก็ได้อย่าไปแกล้งมันเลย
มึงรู้ไหมโป้ กูมีวิธีพิสูจน์เว้ยว่ามันหลับจริงไหม คือถ้าคนหลับจริงเนี่ย เอามือขึ้นมาดัดเป็นรูปหัวใจแบบเนี้ย มันจะค้างอยู่กลางอากาศ แปลว่า มันยังไม่ได้หลับ
โอ้ยอาม
โอ๊ย
โอ้
เฮียกูจะนอน
โอ้
หลับแล้วฮะ แล้วเรื่องมึงกับพี่อาร์ตนี่ยังไง
เออยังไง
โอ้ยไม่มีอะไรโว้ย
ไม่มีอะไร
กูจะนอน
อย่าเลิก
อย่าโป้
พี่อาร์ตพี่วอมคะหนูทำขนมมาฝากค่ะ
ขอบคุณนะคะ โหน่าทานมากเลยอะครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
เฮ้ยงั้นกูไปก่อนนะ
โอเคมึงเจอกันบนห้อง
ทำไมไม่ขึ้นไปเรียนอ่ะ
เชี่ย ตกใจหมด
นี่มึงรออะไรเนี่ย
รอพี่ปุ่นเอาหนังสือแคลคูลัสมาให้อ่ะดิ
เออเล่มนี้ปะ
เออใช่ ยาก็มีเหรอเนี่ย
อันนี้ของปุ่นอ่ะฝากกูมาให้มึง
ไม่บอกแต่แรกอ่ะ
มันมีสองเล่มไม่ใช่หรอ
อืม
แล้วอีกเล่มอ่ะ
มึงอ่านเล่มนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็บอก เด็กเล่มกูเอามาให้
แล้วทำไมไม่เอามาทีเดียวเลยอ่ะ
ก็แล้วทำไมกูต้องเอามาทีเดียว
มันจะได้ไม่เสียเวลาไง
แต่กูอยากเสียเวลา มึงอ่านเล่มนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็บอก เด็กเล่มมึงกูเอามาให้ ไปละ
ไปไหนอ่ะ
ไม่เสือกสักเรื่องได้ไหม อืม
อะไรของมันวะ พามาที่ทำไมเนี่ย
ก็มึงบอกว่ามึงจะศึกษากูไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูไปส่ง
ไม่ต้องอ่ะกูกลัวโดนเพื่อนล้ออ่ะ
เขินเหรอ?